สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยอยู่ในแปลงแตงกวานะครับ ก่อนนี้เป็นขั้นตอนการปลูกแตงกวาแบบเริ่มแรกหลังจากที่เราเตรียมดิน จากสภาพดินที่ ถูกไถนะครับขึ้นร่องแล้วก็ยังมีวัชพืชหรือเศษหญ้าอยู่นะครับเกษตรกล้วยทำการเก็บวัชพืชเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้เป็นการเก็บแล้วก็กองไว้นะครับตากตากไว้นะครับ หลังจากที่แห้งแล้วเราก็จะเก็บเราไปกองไปทิ้งนะครับ ข้างนอกแปลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอนการ ดึงเทปน้ำหยดนะครับในการใช้เทปน้ำหยดนะฮะในการดึง นั้นเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะสเจ้เนี่ย สิบเซนเนาะ อันนี้เป็นน้ำหยดอ่า ดียูสน้ำหยดมือสองที่เราใช้จากแปลงเดิมแล้วก็ย้ายมาแปลงใหม่นะครับทำการตรวจเช็คเรียบร้อยว่าไม่รั่วไม่แตกสามารถใช้ได้เนาะ ทำการดึงครับตั้งแต่ หัวแปลงไปยังถึงท้ายแปลงนะครับ โดยใช้การทำงานแบบ คนเดียวสามารถทำงานได้โดย หัวแปลงนั้นจะผูกกับหลักไว้แล้วก็ดึงมา ท้ายแปลงก็มาผูกกับหลักไว้เช่นกันนะฮะ นี่แล้วก็ทำให้ได้การดึงของเทปน้ำหยดนั้นตรงกลางร่องกลางแปลงนั่นเองนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคการ คุมพลาสติกคุมดินนะ อันนี้พลาสติกคุมดินนี้กว้าง แปดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ระยะหลุมสามสิบเซนติเมตรนะครับวันนี้ก็จะบอกเทคนิควิธีการทำ คุมพลาสติกคุมดินแบบทำคนเดียวง่ายๆนะครับก็ เราใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะครับก็คือพลาสติกคุมดินนี่นะครับเราจะใช้ คาด หรือตามจอบก็ได้ครับเสียบในร่องพลาสติกคลุมดินนะฮะ แล้วก็ทำหลักกั้นกั้นไว้อ่ะท้าแจ้ลองดึงเลยครับผม อันนี้วิธีการทำเราสามารถทำคนเดียวได้สองคนได้นะแต่นะครับเราจะจับรวบพลาสติกคลุมดินครับ ให้สีบอลนะครับดึงอยู่ด้านบนสีดำอยู่ด้านล่างและก็ทำการดึงไปเลยครับ อันนี้ไม่ต้องดึงสูงนะเราจะดึงแบบต่ำๆนะฮะ นี่สังเกตว่านะครับ ม้วนของเทปพลาสติกคลุมดินก็จะม้วน คลายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นู่นครับ สาวแจ้ก็ดึงไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับก็ถือว่า ถ้าเราดึงสูงก็เป็นการต้านลมนะครับเราควรดึงที่ต่ำๆไว้นะครับเพื่อจะไม่ต้านลมนะครับ อ่านี่นะครับก็ถึงจนถึงหัวแปลงเลยนะครับ อ่าเมื่อถึงหัวแปลงแล้วนะ เราก็จะทำการกลบดินจาก นู่นนะที่สาวแจ้ดึงไปครับอันนี้เห็นไหมครับ นี่สำเร็จแล้วนะครับอันนี้ หัวแปลงนี้ก็เท่ากับว่ายังมีพลาสติก ที่ใส่อ่า อ่าร่องไว้นะครับเมื่อถึงปลายร่องนะครับก็ สามารถม้วนกลับให้ตึงๆนะครับอ่า ม้วนกลับให้ตึงนะครับ นี่ดึงไปเกินนะครับอันนี้เราม้วนกลับนิดนึงนะครับเพื่อจะทำการ กลบดินนะครับอันนี้ ตึงละพอตึงมือนิดนึงนะครับเราจะไปดูตรงหัวแปลงเลยว่าเราจะกลบดินทางหัวแปลง อย่างไรครับก็เหมือนแปลงที่ข้างๆเนี่ยที่ท่านชมได้เห็นนะครับนี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการคุมดินนะฮะ สาวแจ้รอแป๊บหนึ่งจะทำให้ผู้ชมทั้งบ้านดูด้วยนะครับอันนี้เรา จะคุมดินนะครับ ท่อน้ำหยดนั้นเราจะเอา ดินกบไว้ห่างๆครับเพื่อป้องกันนะไม่ให้เขาเคลื่อนย้ายนะกบก็กบแบบนี้เลยครับนะฮะกบไว้ครับ ห่างๆเพื่อป้องกันการเคลื่อนให้อยู่ตำแหน่ง center หรือศูนย์กลางของร่องของแปลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ เราก็เอาพลาสติกคลุมดินเนี้ย คลุมไว้นะครับ เราจะไล่จากหัวแปลงไปถึงหางแปลงนะครับ เนี่ยอันนี้สาวแจ้ดึงไปสุดแล้วนะ เรามาดูกันครับ ว่าจะได้ผลงาน เป็นแบบนี้ ได้อย่างไรนะครับนี่ครับแบบนี้อันนี้เป็นหกร่องที่สาวแจ้ทำแล้วนะครับเกษตรกล้วยทำเรียบร้อยแล้วอันนี้ครับ เมื่อถึงปลายท่อเออปลายร่องนะครับ สังเกตนะครับก็จะเห็น ปลายเทปน้ำหยด อ่ายาวเลยออกมานะครับเพื่อเอาไว้ทำการพับหรือว่าเอาไว้ทำการ service วันข้างหน้าให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งฟุตจากปลายร่องนะครับอันนี้เหลือไว้นะครับ อ่ะ เขาแจ้กบ กบอ่าพลาสติกคลุมดินให้พ่อแม่พี่น้องดูเลยครับผม ก็ นี้เราจะ ใช้จอบครับขุดตรงหัวแปลงนะครับ อ่าด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ต้องแบ่ง center นะครับให้เทปน้ำหยดอยู่กลางร่องแปลงโดยเท้า เท้าเหยียบนะครับแล้วเอาดินกบที่เท้าและกบ นะฮะ แบบนี้ครับทำให้ดินแน่นนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับก่อนกบครับต้องขุดเป็นร่อง ตรงพลาสติกคลุมดินจะวางอยู่นะครับ อ่าเราทำไมถึงขุดเป็นร่องนะครับอ่าแล้วก็สาวแจ๊กก็เหยียบ นะครับการกด ขุดดินก่อนกลบเป็นร่องนะครับ จะทำให้การยึดเกาะ ของดินนั้นแน่นนะครับ กรณีโดนฝนโดนลมจะทำให้ พลาสติกคลุมดินนั้นไม่เลื่อนนะครับ ไม่เลื่อนไปไหนนะครับ อ่าถ้าว่า เราได้ center หัวแปลงแล้วนะครับ นี่ ถ้ากับว่าได้ center หัวแปลงนะครับเห็นไหมครับเทปหยดก็โผล่มานะครับ ถือว่ากึ่งกลางพอดีอันนี้ เราจะกลบไปครับก็ประมาณระยะห่างจากจุดแรกที่กลบก็ประมาณสองเซนนะครับ อ่า อ่าประมาณสองเซนนะครับ อ่าเราก็จะ ให้เทปน้ำหยดนั้นอยู่ตรงกลางของ อ่า จุดที่จะกลบนะครับ ตรงกลางของ center พอดีนะครับ เนี่ย แล้วก็จะกลบกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเกษตรกล้วยจะกลบให้ดู นะครับ ผมนี่ วิธีทำนะครับ คนเดียวง่าย ๆครับ ก็ เหยียบนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งครับในระยะประมาณสองเมตรที่เราต้องการที่ครับ ด้านใดด้านหนึ่งครับ ดึงให้ตึงนะครับ ดูดูว่านะครับ เทปน้ำหยดกับ กับรูอยู่ระหว่างกึ่งกลางครับ ระหว่างที่เราเหยียบครับ มันจะเป็นหลุมพอดีนะครับ เราไม่ต้องได้ขุดครับสำหรับดินที่ขุด ที่ไถใหม่หรือ ปั่นใหม่ครับ ดินจะเป็นหลุมพอดีนะครับ แล้วก็ ซ้ำนะครับ แล้วก็มาฟังอีกหนึ่งฟังครับ นะฮะก็ทำเช่นกันนะครับ ระยะห่างจากจุดแรกประมาณสองเมตรนะครับเราก็ไล่ครับ ไล่ ขออนุญาตนะ เราจะเก็บทีเดียวให้มันตึงเลยครับ อย่างนี้ เราก็สามารถปล่อยได้ละ งั้นเราจะได้เทปน้ำหยดที่เอ่อพลาสติกคลุมดินที่ตึงนะครับ ตึงและดียังไงนะครับ ตึงครับก็คือกรณีที่ลม ตีนะครับ ก็ไม่สามารถ ทำให้สะบัด เปิดได้นะครับ นี่ลองต้องหยิบด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ เห็นเทปน้ำหยดแล้วอยู่ตรงกลางไหม นะครับ เห็นนะถึงกลางแล้วเห็นเทปน้ำเออเห็นท่อน้ำหยดโผล่มาแล้วก็เหยียบทันทีครับ ก็กลบครับ ตอนนี้ที่ทำคนเดียวนะครับ แต่ถ้ามี แรงงานหรือมี การช่วยกันระหว่างสองคนก็จะง่ายขึ้นนะครับทำงานช่วยกันสองคนสองด้าน ก็ใช้จอบคนละอันฮะ ดึงคนละข้าง อันนี้ก็จะไวขึ้น แต่ถ้าสมมติทำคนเดียวนะครับ ก็สามารถทำแบบที่เกษตรกล้วยทำได้นะครับผม นี่ครับตอหญ้านะครับ เมื่อเราเห็นนะครับ เราก็เห็นก็ควรจะหยิบออกนะครับ ตรงนี้มันสามารถเป็นก่อ ให้มันเกิดได้เจริญเติบโตได้ในอนาคตได้ครับ อ่าจุดแรกดึงแล้วจุดที่สอง เหยียบไปครับ ให้มันตึงๆครับ เหยียบปั๊บเดี๋ยวก็เป็นหลุมครับ อ่าเป็นหลุมแล้วก็เอาดินกลบตรงหลุม แล้วเขาก็จะแน่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆครับ นะครับสามารถทำเองได้นะครับ นะสมมติใครมีเครื่องมือเครื่องจักรนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือเครื่องจักรได้เนาะ แต่อันนี้เราทำไม่เยอะ เราทำไม่เยอะเราก็ สามารถใช้แรงงานหรือว่าแค่จอบอันเดียวก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ อ่า คลุมพลาสติกคลุมดินครับ ถ้ามันไม่ตึงไม่สวยก็มาจัดระเบียบกันอีกทีนึงนะครับเอาให้สวยแบบไหนก็เลือกเอานะครับ แต่งได้ครับของ ของนี้แต่งได้ครับ เก็บร่อง แล้วหลังจากที่เราคุมไปจนถึงสุดแปลงนะครับ ก็ควรจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับกลับมาระหว่างไหนนะครับก็คือ ที่เรากบมันระยะห่างประมาณสองเมตรหรือประมาณวาหนึ่งเนี่ย มันเป็นระยะที่ไกลนะครับ โอกาสที่ลมจะสอดไปล่างๆและทำให้ตี เทปหยดกระพือพลาสติกคลุมดินกระพือ แล้วทำให้ลมผ่าน เกิด ทำให้เกิด หญ้าที่อยู่ข้างล่าง งอกงามได้นะครับเพราะแสงจะเข้าฉะนั้นนะครับ จุดนี้เราควรจะกลบครับ อ่า จุดนี้ก็คือกลบเลยนะครับ ให้มันห่างกันระยะห่างพอ หนึ่งเมตรพอนะครับ อ่าหนึ่งเมตรพอก่อนจะกลบต้องขุดหน่อยนะครับตรงนี้หรือ หรือใช้เท้าเหยียบกลบเลยครับ นี้ช่อง ที่ลมจะลอด ก็ค่อนข้างจะยากแล้วเพราะตอนนี้ถือว่าแน่นนะครับ แน่นลมก็ไม่ผ่านแสงก็ไม่ผ่านวัชพืชที่อยู่ใต้ก็ไม่งอกไม่เกิดนั่นเองนะครับอันนี้เกษตรกล้วยก็ทำเป็นทีละขั้นตอนให้พี่น้อง เกษตรกรมือใหม่เนาะที่กำลังปลูกแตงทำดูตาอ่าทำตามแล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่าถูกต้องดีก็ทำตามได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเป็นแนวทางให้กับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับได้ ลองทำดูกันนะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เท่ากับว่า ระยะห่างของการกบ เกษตรกล้วยจะอยู่ที่หนึ่งเมตร นะฮะ จบแล้วครับแน่นฟิตเลยครับ เพราะว่าเราจะได้พลาสติกคลุมดินที่แน่น ตึงนะครับตึง นะฮะ ลมไม่ ลอด แสงไม่ลอดวัชพืชไม่ออกนะผมแล้ว วันหน้าก็ไม่ปลิวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ วางเทปน้ำหยดแล้วก็วางพลาสติกคลุมดินนะครับ นี่เกษตรกล้วยก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ จากหัวแปลงไปจนถึงท้ายแปลงนะฮะอย่างตรงนี้ ก็เช่นกันนะครับนี่ถือว่าเป็นการกบแค่ รอบเดียวนะครับเราก็ต้องมาเก็บงานอีกครั้งนึง ก็คือ มากบให้มีระยะถี่ประมาณหนึ่งเมตร นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าทำแบบง่ายๆสไตล์เกษตรกล้วยๆนะครับใครจะไปทำตามก็ได้ครับ หรือมีวิธีการไหนที่ว่าดีกว่าก็ ทำได้ครับผมนี่ ต้องเก็บครับต้องเก็บรายละเอียดครับผม เพราะว่าปัญหา เรื่องแค่นี้เพียงเพียงเล็กๆน้อยๆถ้าเรามองข้ามนะครับ มันจะเกิดปัญหาภายหลังกรณีที่เกิดลมแรง มีพายุเข้านะครับ ช่วงที่น้องแตงกำลังโตนะครับอ่า เป็นงอกเพิ่งงอกนะครับมันจะสะบัด หลุดออกเลยแต่อย่างนี้โอกาสที่จะปลิวนะฮะโอกาสที่ ลมจะสอดไว้ใต้ ข้างล่างนั้นค่อนข้างจะมีค่อนข้างจะน้อยนะครับ นี่ครับเรื่องราว การทำแตงกวานะครับบางที เสือกล้วยก็อยากจะบอกทุก ขั้นตอนเนาะ ทุกกลเม็ดทุกขั้นตอน อ่าไม่มีเคล็ดไม่มีลับนะครับมาเปิดมาเผยกันนะครับว่า อ่าทำแล้วทำยังไงให้มันง่าย ทำยังไงให้มันดี อ่าทำแล้ว เกิดผลเกิดประโยชน์ ก็จะทำนะครับผมเนี่ยครับ จากที่เห็นรกๆนะฮะ ในตอนแรกที่เป็นหญ้าแพรก ตอนนี้ก็ทำให้เตียนได้ทำให้สะอาดได้แล้วก็ โอกาสที่เราจะมองเห็นในผลผลิตวันข้างหน้านะครับ ก็ถือว่า ได้เช่นกันถ้าก็ว่าจุดแรกนะครับการเตรียมดินเป็น อ่าเตรียมดินเตรียมแปลงเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุด อย่ามองข้ามนะครับถ้าเราข้ามจุดเล็กๆเพียง อ่าเป็นแค่สิ่งที่ไม่สำคัญนะ เราจะพลาดนะแล้วเราจะเอาคืนไม่ได้นะครับผมวันนี้นะครับก็ มาคุยเรื่องราวเรื่องราวการ เตรียมแปลงโดยการวางเทปน้ำหยดแล้วก็พลาสติกคลุมดินนะครับผมให้กับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรที่ปลูกพืชผักนะครับหรือว่าปลูกแตงกวานั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ มีคำถามจากพี่น้องทางบ้านไหมครับผมชาวแจ้
ไม่มีค่ะ
อืม ก็มี เอฟ ซี อ่าสองท่านเนาะที่เคยโทรมาถามว่าพลาสติกคลุมดินเราจะใช้เท่าไหร่ดีอ่าที่หนึ่งเกษตรกล้วยๆนะครับ อ่าอย่างที่เห็นต่อหน้าคือแปดสิบเซนนะครับความ กว้างก็ค่อนข้างกว้างแต่ถ้าเราจะใช้เมตรได้ไหม ก็ได้ครับถ้าเมตรหนึ่งนะครับ ระยะของ พลาสติกก็กว้างออกมาฝั่งละสิบเซน ก็จะเป็นการดีหนึ่งคือดีในการ คลุมหญ้านะครับ สองอ่า อ่า ข้อที่สองคืออ่าค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้น นะเพราะว่าราคามันก็จะแพงขึ้นเพราะมันกว้างขึ้นนั่นเองแล้วก็ โอกาสที่วันข้างหน้านะครับถ้าเป็นหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรยี่สิบครับกรณีที่เราจะเข้าไปบริหารจัดการเกี่ยวกับน้องแตงหรือการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อ่าเราจะบางทีถ้ากว้างเกินไป แล้วเราจะทำงานลำบากมันจะเอียงทำงานแบบนี้นะครับสมมติต้นแตงอยู่ตรงนี้ครับ อ่าเราจะทำงานลำบากเพราะว่า บางทีมันจะเหยียบบนพลาสติกคลุมดินนะครับเพราะว่าใต้พลาสติกคลุมดินนั้นจะ ไปอุดมไปด้วยรากของน้องแตงกวานะครับผมฉะนั้นประมาณแปดสิบเซนนี่ถือว่าเพียงพอต่อ ต่อการปลูกแตงกวาแล้วนะครับแค่นี้ก็พอนะครับผม อ่ะวันนี้ เกษตรกล้วยก็มีเรื่องราว ง่ายๆนะครับกล้วยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านเพียงเท่านี้คือการวางเทปน้ำหยดแล้วก็การคลุมพลาสติกคลุมดินแบบเคล็ดลับง่ายๆครับ
เอา ที่น้ำหยด ระยะห่างของรูอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ่าอีกรอบนึงนะครับระยะห่างของรูน้ำหยดก็ตอนนี้คือสิบเซนติเมตรนะครับระยะรูของพลาสติกคลุมดินก็คือสามสิบเซนติเมตรนะครับหน้ากว้างของพลาสติกคลุมดินที่เกษตรกล้วยใช้อยู่ก็คือแปดสิบเซนติเมตรนะครับหนึ่งม้วนก็ จะได้ อ่าพลาสติกคลุมดินหนึ่งม้วนก็ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าประมาณ เก้าร่อง
ความยาวค่ะ
ความยาวของเกษตรกล้วยอยู่ประมาณสี่สิบสองเมตร
สี่สิบสองเมตร
ในแต่ละร่อง นะฮะก็ถือว่าเราสามารถได้เก้าร่องถึงสิบร่องตอนนี้ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ลองไปคิดคำนวณดูว่าใส่พลาสติกคลุมดิน เอ่อคุ้มหรือไม่คุ้มนะมี เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมาว่าไม่ใช้ได้ไหมอ่ายังไม่มีเงินหรือมีทุนในการอ่าซื้อขอเอาแบบเปลือยๆก่อนไม่ต้องคุมนะครับหน้านี้ลำบากแน่ครับเพราะฝน ปัญหาแรกเจอเลยครับหนึ่งวัชพืชคือหญ้าออกมาเยอะแน่นอน เราจะเสียเวลากำจัดสองนะครับก็คือน้ำฝนกระแทกลงดินทำให้ดินแน่น สามนะครับน้ำฝนที่ลงมาในแปลงทำให้ไนโตรเจน ที่ลงในแปลงค่อนข้างจะสูงเพราะว่ารับเต็มๆอาจก่อให้เกิดปัญหา ที่เราควบคุมยากก็คือไนโตรเจนสูงทำให้ ดอกเป็นดอกตัวผู้นะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้อันนี้นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบแล้ว คุมเทปน้ำหยด เอ้ยคุมพลาสติกคุมดินดีกว่านะครับกับการที่เราไม่คุมเลยนะครับตอนนี้ฟ้าฝน ตัวนี้ บอกไม่ได้ครับคิดจะตกก็ตกคิดไม่ตกก็ไม่ตกเลยยาวเลยนะครับตก แล้วอันที่สี่นะครับที่คุมดินแล้วมันสามารถรักษาความชื้นในดินได้นะครับอุ้มความชื้นได้นะครับผมจากการเผาเออผาดเผา เผาของแสงดวงอาทิตย์ในช่วงกลางวันร้อนๆนะแผดเผาลงมานะครับทำให้ น้ำในดินระเหยแต่ถ้าเราใช้พลาสติกคลุมดินการระเหยของน้ำในแปลงนั้นก็จะลดน้อยลงนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีครับวันนี้เรื่องราวเกษตรกล้วยกับการคลุมดินกับการเตรียมดินก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้ว มีอะไรก็สงสัยก็สอบถามมานะครับใต้คลิปเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ ขออนุญาตทำต่อนะครับ